ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะมื้อนี้กะโอปอพารวยสิพาท่านผู้ชมต่อสายหาเซียนไก่เนาะค่ะเพิ่นพร้อมปล่อยแล้วนะคะ เซียนไก่สุรินทร์เนาะค่ะเลขเพิ่นแม่นย่ำนะคะมื้อนี้กะสิมาตามต่อ เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องน้ำเด้อค่ะ ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผม
ค่ะมื้อนี้พร้อมปล่อยแล้วแม่นบ่ค่ะ
มันนี่ปล่อยแล้วมันนี่ไว้ดุนบ่ได้
ค่ะอัน
ปล่อยดุนบ่ได้ผมมีเวลาบอก
โตะ <laughs>
เสียแต่ที่ผมมีเวลาปล่อย
โอ้
การหลายคนเยอะแยะเลย
โอ้เฮ็ดหยังแน่ค่ะเดี๋ยวนี้
พอนี่ ไอ้นั่นนี่ตัดไม้
โอ้
ตัดไม้อยู่ค่ะ
โอ้กำลังตัดไม้อยู่ค่ะหลายปลูกหลายบ่ค่ะ
หลายอยู่
โอ
เป็นพันเลย
้ ก็เลยยากน้ำไม้เนาะขายไม้เฮ็ดนาพร้อมบ่ค่ะทั้งพุ่น
ครับดำเอาดำหน้าเอา
โอ้ ค่ะทึก
ฝนก็ตกสู่มือโอ้ย
<laughs>
ตรงแต่ตรงคนแรงฮอดเจียงปึ๊ก
คนโทรหาหลายบ่จ้า
อายุครับ
โอ้ค่ะเลยปล่อยเลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิได้เห็นทั่วกัน
อายุตัวผมไม่ได้มุดหรอก
ค่ะ
ไปดวงดีก็ได้ไป เพราะว่าหลายโพด
ค่ะ
เอาเลยบ่ครับ
จ้าจ้าเอาเลยจ้า
เอาบน
บนนะคะ
158
158ค่ะ
ตัดออกเป็นตรงตัวบน58
สองตัวบน58ค่ะ
158ไม่ต้องกลับนะบนนะ
จ้า
เพราะว่าผมจัดคู่เรียบร้อยแล้ว
ตรง โอ้เอาตรงเลยบ่ค่ะ
ครับว่าผมเช้าตรงๆเลยหมดเลย
สาธุค่ะ
ครับ ข้างล่าง
จ้า
ข้างล่าง97
ข้างล่าง97
เน้นตัวเดียว97
ค่ะบนนี้มี3ตัวเท่านั้นบ่ค่ะ
ถ้าบนมี3ตัวเท่านั้น
ค่ะ ล่าง97
ปลา
มีเท่านี้บ่ค่ะ
จังไหน ฮะ
มีแต่97บ่ค่ะเลขล่าง
ข้างล่าง เป็น97กันไว้79
โอ้ค่ะ
กันไว้ตัวเดียว
ค่ะสามตัวนี่ตัดเลน2ตัวบ่ค่ะตัวบนนี่
ข้างบนก็ตัดเลนเป็น58
ค่ะ
เป็น8บ่ต้องเอาเนี่ย8 1เป็นหลักร้อย
โอ้15เอาบ่ค่ะ
เป็นหาบ่ต้องเอา
58ตัวเดียว
ครับเอาตัวเดียวแหละ
กลับไปพร้อม85บ่จ้า
บ่ต้องกลับ
บ่กลับเลยแม่นบ่ค่ะ
เพราะผมเอาแบบนั้นเพราะว่าผมจับมาตรฐานอยู่แล้ว
อืม
ภาษีบ่ให้พลาดเรื่องงวดนี้
ค่ะ
หมดแล้ว แต่เอาหลักร้อยไปเป็นหาเอ้ยหาอยู่หลัง
<laughs> บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะ
ครับเพราะว่างวดนี้ผมจับดูดีแล้วแหละ
จับคู่มาดีแล้ว
ครับจับคู่เรียบร้อยละ
เลขบ่หลายเนาะค่ะเนาะหางเดียว
ไม่เป็นไร
ค่ะ ซื้อง่ายๆ
ตามที่ผมส่งไลน์ไปให้เบิ่งเลยตามนั้นแหละ
ค่ะเด่น7กับ8วิ่งนี่คือ7กับ8เนาะค่ะ
ฮะ
เลขเด่นนี่ที่ให้มาตองวดนี่7กับ8แม่นบ่ค่ะ
วิ่งเป็ดบน
8บน
ครับแต่ไปอยากวิ่งตัวเดียว
โอ้ วิ่ง8บน8นี่คือมาบน7นี่มาล่าง
ครับ
ค่ะ สำหรับผู้มักวิ่งวิ่ง7กับวิ่ง8เด้อค่ะ8มาบน7มาล่างค่ะ ปล่อยเท่เดียวนี่คือแล้วเลยบ่ค่ะ
หมดปล่อยงวดเดียวบ่มีงวดที่สอง
ค่ะบ่มีโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับเพราะว่าผมจับมาเรียบร้อยแล้วผมบ่มีคือจะไม่มองผิดดอกบัดนี้
คือชุดนี้นี่มั่นใจ ค่ะ FC โทรมาหลายก็เลยสรุปเลยเนาะค่ะ ค่ะ158นี่บ่ต้องคูณเอาตรงๆ
ไม่ต้องคูณบ่ต้อง
ปา
วางตัว
ดโธ่ คือสูตรนี้มากก็มาตรงเลยแม่นบ่จ้า
ครับ
ล่าง9779ล่างอย่างเดียว
ครับ
บนนี่ให้แล่นตัวเดียวคือ58บ่ต้องกลับบ่ค่ะบน
บ่ต้องกลับ
โอ้ บ่ต้องกลับนะคะท่านผู้ชม
ครับถ้ากลับ
ปาดงวด
ถ้าจะผมจะบอกให้กลับนี่บ่ต้องกลับเพราะว่าผมเบิ่ง ที่เรียบร้อยแล้วแหละ
ค่ะ คือปล่อยเที่ยเดียวจบเลย
ครับปล่อยทีเดียว
ค่ะ งวดบางหันกะถืกเบิดบ้านคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะช่วงนี้ยากตัดไม้ก็เลยปล่อยมาก่อน
ครับ
FC โทรหาหลาย <laughs> รับสายบ่ทันบ่จ้า
ผมบอกว่าที่แล้วให้สามตัวนี่ผมให้ตัดก็ หลายคนอยู่เนาะแหละครับ
ค่ะมื้อนี้ค่ะจังใดก็ขอบคุณได้หลายเด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะมันหมานคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ
เอาเบิ่งได้มันสิดังแปดงวดนี่
ค่ะ ค่ะขอบบุญขอบคุณเซียนไก่หลายๆค่ะที่โทรมาให้แนวทางกับทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเป็นแนวทางจากเซียนไก่ค่ะ ตัวเลขและแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะเนาะถือว่าหน่อยค่ะเลขชุดนี้หน่อยอีหลี ประหยัดงบค่ะ ค่ะในมื้อนี้ก็ให้โชคให้มานให้ร่ำไปรวยเด้อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางมีความเสี่ยงค่ะท่านผู้ชมการตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมคือเก่า ถ้าชอบในคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องนำในเด้อค่ะฝากโอปอพารวยด้วยเนาะค่ะเนาะ